เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม กไก่ในข้อที่ สอง โจทย์บอกว่ากำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี กับสามเหลี่ยม ดี บี ซี cat เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วสองรูปที่มีฐาน บี ซี ร่วมกันนะครับ ให้เราลากส่วนของเส้นตรง เอ ดี dog แล้วจงหาว่าสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นเนี่ยชื่อว่าสามเหลี่ยม เอ บี ดี กับสามเหลี่ยม เอ ซี ดี dog เท่ากันทุกประการหรือไม่พร้อมทั้งให้แสดงเหตุผลนะครับ เราอาจจะลองวาดภาพดูง่ายๆก่อนเอ่อสามเหลี่ยมสองรูปแรกนะครับเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่ มีฐาน บี ซี ร่วมกัน เพราะฉะนั้นอันดับแรกมันต้องมีฐานร่วมกันก่อนนะครับ บี ซี แล้วก็ดันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วยนะครับพี่อาจจะเริ่มต้นจากการเขียน A B C ให้มันดูเล็กๆซะหน่อยนะครับเนื่องจากกำหนดให้ A กำหนดให้ บี ซี เป็นฐานเพราะฉะนั้นด้านที่เท่ากันก็คือด้าน เอ บี กับด้าน เอ ซี cat โอเค ถ้าโจทย์ว่าถ้าเกิดว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดว่าตรงนี้เป็นฐานนะครับบางทีเราอาจจะ อาจจะให้ด้าน เอ ซี กับด้าน บี ซี เท่ากันก็ได้ถูกไหมครับโอเค สมมุติว่าเราเข้าใจตรงกันนะครับสามเหลี่ยม ดี บี ซี ก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มี บี ซี เป็นฐานนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ลากให้มันอยู่สูงขึ้นมาอีกสักนิดนึงก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลย เพราะฉะนั้นนะครับจุดประสงค์ของเราก็คือตรงนี้มันจะต้องมี ดี บี boy นะครับความยาวเท่ากันกับ ดี ซี cat โอเค ให้เราลาก เอ ดี dog ครับ ลาก เอ ดี เส้นสีแดงเลย จงหาว่าสามเหลี่ยม เอ บี ดี dog เท่ากันกับ สามเหลี่ยม เอ ซี ดี หรือเปล่าเท่ากันทุกประการหรือเปล่าโอเค ข้อนี้เราก็ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ามันเท่ากันทุกประการถูกไหม จริงๆบทนี้เนี่ยพูดไปพูดมาเนี่ยคล้ายๆกับเรื่องของความเท่ากันทุกประการซะอีกแทบจะซ้ำไปซ้ำมาเลยเนาะนะครับคำตอบคืออะไรครับเท่ากันทุกประการคือสามเหลี่ยม เอ บี ดี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ ซี ดี นะครับเหตุผลคือ ข้อที่หนึ่งครับสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการต้องมีสามข้อ ข้อที่หนึ่งครับเรามี บี ดี dog เท่ากันกับอะไรครับเท่ากันกับ ซี ดี dog ละกันถูกป่ะเพราะว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับเนื่องจากว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ต่อไปครับด้านที่สองที่เท่ากันก็คือ เอ บี กับ เอ ซี cat เหตุผลเดียวกันก็คือเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับอันนี้ก็คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เขียนย่อๆนะ อันที่สามครับก็ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันว่า เอ ดี เท่ากันถูกไหมครับเพราะเป็นด้านร่วม ดังนั้นนะครับโดยหนึ่ง สองและสามเนี่ยจะเห็นว่าด้านความยาวของด้านทั้งสามด้านเท่ากันหมดเลย ทำให้ได้ว่าอะไรครับนำไปสู่ข้อสรุปก็คือ สามเหลี่ยม เอ บี ดี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ ซี cat เอ ซี ดี dog นะครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือเป็นด้านด้านด้าน จบการพิสูจน์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วให้เราวาดรูปอย่างเดียวก็ สามารถทำได้แล้วนะครับมีฐาน บี ดี B มีฐานเป็น บี ซี cat ร่วมกันลากสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก่อนเนาะ เอ บี กับ เอ ซี cat ก็ต้องเท่ากันตามสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยม ดี บี ซี ก็ต้องมี ดี บี boy กับ ดี ซี cat เท่ากันนะครับ พอเราลาก เอ ดี มาปุ๊บนะครับเกิดสามเหลี่ยมรูปซ้ายกับสามเหลี่ยมรูปขวาสามเหลี่ยมรูปซ้ายก็ประกอบด้วยด้านร่วมนะครับด้านสีแดง ด้านสีฟ้าแล้วก็ด้านสีดำนะครับด้านสามเหลี่ยมรูปขวาก็มีด้านสีแดงด้านสีฟ้าด้านสีดำความยาวเท่ากันนะครับเลยเท่ากันทุกประการเลยเท่ากันทุกประการด้วยเหตุผลก็คือด้านด้านด้านนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ